สำนักงานแรงงานจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ร่วมกับสำนักงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ลงพื้นที่กันไปเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะเคาะประตูหน้าบ้านพี่น้องประชาชนเลย เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจตามนโยบายของกระทรวงแรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนายจ้าง ลูกจ้างในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างเนี่ยต่ำกว่า 10 คนเขาก็ไปนะ เพราะว่าอยู่รวมกันมากกว่า1เนี่ยต้องไปให้ความรู้แล้วนะคะ ให้ทุกสถานที่เนี่ยปลอดภัยด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็มีการเชื่อมโยงด้วยนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมในการปลอดยาเสพติดของโครงการ To be number one ด้วยค่ะ
หลายโครงการเลยนะฮะ
ใช
ลงไป่นอกจากให้ความรู้ถึงสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็ไปรณรงค์ให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดในโครงการ To be number one นะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอ ยังให้ความรู้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ 315 บาทต่อวันมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 แม้ไปทีเดียวให้ความรู้กันแบบเต็มที่เลย
ครับผมนี่ไปเชิญชวนต่ออายุใบอนุญาตสำหรับแรงงานต่างด้าวทั้ง3สัญชาติด้วยนะฮะ
เอ้าต้องครบสิคะคุณ
เพราะว่าจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้ละ
31 มีนาคมกระทรวงแรงงานไปทุกอย่างของกระทรวงแรงงานลงพื้นที่กันไปหมดเลยนะ
ครับ
ยังไม่พอคุณสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะคะ เป็นผู้ประกันตนนะคะสำนักงานประกันสังคมเขาก็ไปประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับมาตรา 40 เพื่อสิทธิในการคุ้มครองกฎหมายตามประกันสังคมค่ะ และก็สุขภาพเขาก็บอกใช่ไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือยังคงใช้ได้ดีเสมอนะคะ นี่ครบมากเลยนะ
ครบมากฮะ
ครบทุกมิติเลย
นะฮะ